มีเพื่อนๆทักผมเข้ามาหลังบ้านครับ แล้วก็ขอร้องให้ผมช่วย หาวิธีที่จะประยุกต์เอาปุ๋ยที่มีอยู่ในสต็อก หรือปุ๋ยที่มันซื้อมาแล้วมันค้างปีค้างฤดูการทำนาเนี่ยครับเพื่อนๆอยากจะให้ผมเนี่ย ช่วยหาวิธีประยุกต์หรือ adapt ให้มันเข้ากับสภาพความต้องการของต้นข้าว เพราะว่าถกเถียงกันในครอบครัวว่า ซื้อมาแล้วใช้ก็ไม่หมดแล้วจะเอาไปใช้ในช่วงไหน พอมาดูคลิปช่วงไหน จากที่เคยดูคลิปก่อนๆของการใช้ปุ๋ยมันก็จะมีการปรับเปลี่ยนไป ตามสถานการณ์ตามสภาวะราคาตลาดปุ๋ย ซื้อมาก็ใช้ได้ไม่เต็มที่จะใช้หรือก็ไม่มั่นใจ มันจะตอบโจทย์หรือเปล่ากับนาข้าวของเรา หัวข้อที่เราจะคุยกับเพื่อนๆในวันนี้มีอยู่สองข้อหลัก ข้อแรกก็คือเรื่องการประยุกต์ใช้ปุ๋ยที่มีอยู่ในบ้าน ให้มันถูกช่วงถูกเวลาอย่างไร หัวข้อที่สองก็คือเรื่อง เมื่อใส่ปุ๋ยให้ข้าวผิดเรโชแล้วจะต้องปรับแก้อย่างไร วันนี้ในเนื้อหาของคลิปวิดีโอทั้งหมด มีคำตอบอยู่ที่นี่ครับ ผมยกตัวอย่างแรกเลยนะครับเพื่อนๆ ปุ๋ยที่มีค้างสต็อกอยู่ก็คือสูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ เพื่อนๆลองสังเกตปุ๋ยสูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ ดูนะครับว่า ปุ๋ยตัวเนี้ยมีสัดส่วนของธาตุอาหารตัวไหนบ้าง แน่นอนครับ มีไนโตรเจนถูกไหมครับ มีฟอสเฟตถูกไหมครับ แล้วในหนึ่งกระสอบมันมีปริมาณ ไนโตรเจนและฟอสเฟตอยู่เท่าไหร่ล่ะ ไม่ต้องคิดเยอะครับเพื่อนๆผมจะให้หลักการง่ายๆเลยครับ คือเอาสูตรปุ๋ยหารสองเลยครับ นั่นแหละครับ คือเนื้อปุ๋ยจริงๆที่มีอยู่ในกระสอบนั้น ถ้า สิบหก ยี่สิบ สูตร ไนโตรเจนตัวหน้าในกระสอบนึงเนี่ย มันก็จะมีเท่าไหร่ครับ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วใน ยี่สิบ ตัวหลังมีเท่าไหร่ครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เอาละสิ ทีนี้เราเห็นแล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆว่า ปริมาณของ เรโชเนี่ยมันนับไปในส่วนตัวหน้าและตัวกลางเป็นหลัก ถ้าพิจารณาตามเนื้อหาของคลิปวิดีโอผมก่อนๆนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่า ไอ้เรโชตัวหน้าเนี่ยกับตัวกลางเนี่ย มันจะโน้มเอียงไปทางด้านการเร่งการเจริญเติบโตของต้นข้าวซะเป็นหลัก ซึ่งมันไม่ได้เน้นไปเน้นส่วนของการส่งเสริม โดยตรงกับผลผลิต นะครับ ทีนี้ เรารู้แล้วล่ะว่าไอ้สิบหก ยี่สิบ ศูนย์เนี่ยถ้าเราจะเอามาประยุกต์ใช้กับข้าวเนี่ยแน่นอน มันจะใช้ได้มันก็จะใช้ได้ในแค่ช่วงที่หนึ่งและช่วงที่สองถูกไหมครับ ทีนี้ แล้วมันจะใช้ยังไงล่ะ อ่ะเอาไปเป็นสูตรๆเลยนะครับเพื่อนๆมันจะใช้ยังไง ให้เพื่อนๆเอาแม่ปุ๋ย ยูเรีย แม่ปุ๋ยแอมโมเนียม นะครับหรือปุ๋ยสามสิบศูนย์ศูนย์เอามาเอามาผสมดูครับ แล้วนำไปใส่ให้ข้าวในรอบที่หนึ่งอย่างนี้ก็เป็นการประยุกต์ใช้ได้ครับซึ่งก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับข้าวเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นส่วนส่งเสริมโดยตรงโดยที่มันไม่หักล้างกับหลักความคิดที่ผมได้อธิบายมาตั้งแต่ต้น หรือคลิปก่อนๆที่ผ่านมาครับ หลักการผสมให้ใช้หลักการผสมสัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งเลยครับเพื่อนๆซึ่งถ้าเราเอาผสมหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ย มันก็จะได้สูตรใหม่เป็นสูตรอะไรครับมันก็จะได้สูตรใหม่เป็นสูตร สามสิบเอ็ดขีดสิบขีดศูนย์นั่นเองครับ ซึ่งไอ้สูตรนี้เนี่ย มันควรจะเอาไปใส่ให้ครับข้าวในช่วงที่หนึ่ง และช่วงที่สอง สำหรับนาข้าวที่ใส่ ปุ๋ยสามครั้งนะครับเพื่อนๆส่วนหลักและวิธีการแบบอื่นอันนี้ ให้เป็นกรณียกเว้น เนื้อหาที่ผมคุยในวันนี้ มันจะเป็นเนื้อหาที่เฉพาะเจาะจง ว่าจะใส่ช่วงหนึ่งช่วงสองแล้วกฎเกณฑ์การใส่ปุ๋ยกี่รอบมันจะเป็นไปในลักษณะแบบนั้นจะเป็นส่วนใหญ่นะครับทีนี้ ถ้าเราจะเอาปุ๋ยสูตรสามสิบสูตรศูนย์มาผสมกับปุ๋ยสูตรสิบหก ยี่สิบ ศูนย์จากการพิจารณาสัดส่วนเรโชเพื่อนๆจะเห็นไหมครับว่ามันก็เหมาะกับการให้กับข้าวในช่วงที่หนึ่งและช่วงที่สองก่อนก่อนเข้าท้อง ซึ่งสูตรถ้าผสมในสัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งมันก็ได้สูตรใหม่เป็นสูตร ยี่สิบสามขีดสิบขีดศูนย์ครับทีนี้ มันมีจุดสังเกตอีกนิดนึงครับเพื่อนๆคือ ในสูตร แม่ปุ๋ยสามสิบศูนย์ศูนย์เนี่ยเอามาผสมกับปุ๋ยสูตรสิบหก ยี่สิบ ศูนย์เนี่ย มันจะมี double กำมะถัน ครับ double ซัลเฟอร์ ซึ่งมันจะมีกำมะถันอยู่ทั้งปุ๋ยสิบหก ยี่สิบ ศูนย์ก็มีกำมะถัน ปนอยู่ด้วย ปุ๋ยสูตรสามสิบศูนย์ศูนย์ก็มีกำมะถันปนอยู่ด้วยทีนี้ ผมจะให้ข้อควรระวังไว้นิดนึงนะครับเพื่อนๆสำหรับนาของเพื่อนๆที่ ทำช้ำๆดินไม่เคยได้พักดินไม่เคยได้รับแสงแดดดินไม่เคยได้ตาก ยิ่งใส่ก็จะยิ่งเป็นโทษครับเพื่อนๆไม่ได้เกิดผลดีโดยตรงนะครับจะเกิดจะเกิดโทษในระยะยาว คือ ยิ่งใสก็จะยิ่งเพิ่มปุ๋ยยิ่งใสก็จะยิ่งเพิ่มปุ๋ยใสเท่าไรก็ไม่มีปฏิกิริยาในการตอบสนองใสเท่าไรก็ไม่มีอาการเขียวขึ้น นี่คือปัญหาเพราะ ค่าความเป็นกรดมันสูงเกินจากกำมะถันนั่นเองครับเอาละทีนี้เราลองมาดูปุ๋ยสูตร ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ ผสมกับปุ๋ยสูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ บ้าง ว่ามันผสมแล้วในสัดส่วน ratio หนึ่งต่อหนึ่งเนี่ย มันจะได้เป็นสูตรอะไรแล้วมันเหมาะกับข้าวในช่วงไหนจากการพิจารณาเพื่อนๆจะเห็นไหมครับว่า มันก็ ratio มันก็จะโน้มเอียงไปทางด้านไนโตรเจนจะเป็นส่วนใหญ่เห็นไหมครับซึ่งสูตรถ้าผสมแล้วมันก็จะได้สูตรเป็นอะไรครับ สิบแปดจุดห้า ขีดสิบ ขีดศูนย์ ถูกไหมครับ ทีนี้ ไอ้ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ นี้มันก็มีกำมะถัน ปนอยู่ด้วยในบางตัว นะ แล้วไอ้ใน สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ ก็มีกำมะถันปนอยู่ด้วย มีแคลเซียมปนอยู่ด้วย อ่ะทีนี้ สรุปเลยนะครับเพื่อนๆว่า ปุ๋ย สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ นะครับผสมกับปุ๋ย สามสิบ ศูนย์ ศูนย์ ต้องระวังกับกลุ่มนาข้าวที่มีสภาพความอ่อนไหวของดิน ไอ้ประเภทนาข้าวที่ดินแค่แกนง่ายนะครับแล้วก็ ข้าวไม่ค่อยโตต้นเหลืองต้นแค่ดินดานดินแน่นดินเผาฟางต่อเนื่องระวังนะครับถ้าจะผสมปุ๋ยใช้สูตรนี้นะครับ ระวังเรื่อง ค่าความเป็น พิษของดินจะเพิ่มขึ้น เช่นเช่นเดียวกันกับปุ๋ย ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ ศูนย์ ผสมกับปุ๋ยสูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ เหมือนกันครับเพื่อนๆเอฟเฟกต์ก็จะมีลักษณะ คล้ายๆกับปุ๋ย สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ นี่ก็คือ หลักรวมของข้อแรกนะครับถ้าเรามีปุ๋ยที่มันมีอยู่ในสต็อกตามแนวทางที่ผมพูดมานี้ ก็สามารถประยุกต์ใช้ได้กับข้าวในช่วงที่หนึ่งและช่วงที่สอง ในกรณีย้ำนะครับเพื่อนๆในกรณีที่ใส่ปุ๋ยสามรอบโอเคนะ เอาละ มันก็ต้องมีคนถามอีกว่า เอ พี พี แล้วถ้าเกิดว่าเราจะเอาปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 มาใช้กับแม่ปุ๋ยยูเรียหรือปุ๋ยสูตร สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ ล่ะ จะดีไหมเอาปุ๋ย สูตรเสมอ สิบหก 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 กับ สิบห้า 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 เนี่ย มาผสม ใส่กับข้าวในช่วงที่หนึ่งเนี่ยจะดีไหมจะได้ไหมได้ครับเพื่อนๆได้ นะโดยเน้นนะครับให้เอาไปผสมกับแม่ปุ๋ยยูเรียนะ ซึ่งถ้าผสมแล้วนะครับ มันจะได้เป็นสูตรอะไรครับเพื่อนๆมันจะได้เป็นสูตร ซึ่งถ้าเราพิจารณาเพลินๆแล้ว มันก็เหมาะกับการใส่ให้กับข้าวในรอบที่หนึ่งอีกเช่นกันครับ นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการประยุกต์ใช้ปุ๋ยบางท่านอาจจะ ไม่มีสูตรตามที่เราพูดในคลิปวิดีโอก่อนๆนะครับอาจจะมีสูตร หน้าคุกอะสูตรจำเป็นนะครับ สูตรที่มันแบบมันหาซื้อยากแล้วมันมีอย่างเงี้ยเราจะใช้ยังไงแล้วมันจะประยุกต์ยังไงให้มันก็เข้าครับ เข้ากับความต้องการของข้าวในรอบที่หนึ่ง ก็ตามที่ผมอธิบายไปเลยครับเพื่อนๆ สามารถใช้ได้ครับ ทีนี้มีเพื่อนๆหลายท่านนะครับ เป็นกังวลและสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมคลิปก่อนๆแล้วคุณแนะนำวิธีการผสมแบบนั้นล่ะ แล้วทำไมปัจจุบันคุณถึงมาพูดไปในแนวทางแบบนี้ล่ะ เพื่อนๆครับ เพื่อนๆต้องเข้าใจไว้นิดหนึ่งนะครับว่า หลักปฏิบัติของเกษตรไม่มีอะไรตายตัว เพราะอะไร ถ้าตราบใดที่คุณยังไม่สามารถ สร้างปัจจัยการผลิตได้ด้วยตัวคุณเอง คุณก็ไม่มีทางที่จะเป็นคนที่จะกำหนด ตัวเติมเต็มให้กับพืช ได้ในแบบที่คุณเลือก หรือไม่เลือกที่จะทำได้ อย่างในสถานการณ์ที่คุณทำนา ถ้าคุณไม่ใส่ปุ๋ย คุณก็จะได้แบบที่คุณทำ ตามธรรมชาติ แต่ถ้าคุณจะทำในเชิงพาณิชย์ คุณก็จะต้องคิดสิ่งแรกเลยก็คือ ถ้าไม่ปุ๋ยอินทรีย์กับปุ๋ยเคมีถูกไหมครับ มันก็จะทางใดทางหนึ่ง ทีนี้ แนวทางนี้ มันก็เป็นแนวทางในการแก้ปัญหาให้เพื่อนๆได้ส่วนหนึ่งครับ เอาละ เมื่อจบข้อที่ หนึ่งแล้ว ทีนี้มาดูข้อที่สองบ้างครับ โอ้ยพี่เอ้ยทะเลาะกัน บ้านแทบแตกเลย ใส่รอบแรก ยี่สิบแปด ยี่สิบ หรือ ยี่สิบเอ็ด เจ็ด ยี่สิบเอ็ด ไป ข้าวยืนต้นโด ไม่แตกกอ เขียวก็เขียว ขึ้นไปตรงๆเลย กาบกิ่งแขนง ใบ เล็ก หอ สั้น มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปก่อนที่ผมทำมา ถูกไหมครับ ที่นี่วิธีจะวิธีการแก้ แก้อย่างไงล่ะ เมื่อมันเกิดปัญหาอย่างนี้นะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆใส่ปุ๋ยในกลุ่มเช่น สิบห้า เจ็ดสิบแปด ตั้งแต่รอบที่หนึ่ง ปุ๋ยสูตร อ่า สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ตั้งแต่รอบที่หนึ่ง หรือปุ๋ยสูตร ยี่สิบ แปด ยี่สิบ ตั้งแต่รอบที่หนึ่ง หรือปุ๋ยสูตร ยี่สิบเอ็ด เจ็ด ยี่สิบเอ็ด ตั้งแต่รอบที่หนึ่ง แก้อย่างนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆใส่สูตรดังกล่าวที่ผมระบุไปเมื่อกี้ในรอบที่หนึ่งไปแล้วนะ ให้แก้อย่างนี้ รอบที่สองนะครับ ให้ ใส่ปุ๋ยสูตร พวกในกลุ่ม ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด นะครับ หรือ สามสิบสอง ขีดสีขีดสี หรือ สามสิบเอ็ด ขีดสีขีดสี อ่ะ อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือปุ๋ยสูตร พวก สามสิบ สิบ สิบ อ่ะ อย่างนี้ก็ได้ แก้ได้ครับ แล้วข้าวก็จะฟื้น ก็ข้าวก็จะเปลี่ยนนะครับ คุณลักษณะที่มันมีอาการที่ทำให้เราแล้วก็คนในครอบครัวไปดูนาเนี่ย ไม่สบายใจกันทั้งสองฝ่าย นะ วิธีการนี้แก้ได้นะครับ โดยให้ใช้หลักการนี้ ทีนี้มันก็จะมีคนสงสัยอีกว่า พี่พี่ ก็ไหนว่าในช่วงที่สองช่วงที่สามมันจะต้องหนักโพแทสเซียมแล้วเนี่ยพี่แล้วทำไมพี่ไปแนะนำอย่างเงี้ยเพื่อนๆเอาไปถมไว้ในรอบแรกตั้งเท่าไหร่ละครับ ถูกไหมเพราะฉะนั้น ไอ้ปฏิกิริยาที่ข้าวเนี่ยมันมันมีผลตอบรับกับปุ๋ยที่ช้าเชื่องช้ามากๆมันก็เป็นไปตามหลักการที่ผมพูดในคลิปก่อน นะครับ ทีนี้ ถ้าจะพูดให้เข้าใจก็คือว่า เราเอาฟอสเฟตไปกองรอรอไว้อยู่แล้วแต่มันมันไปไม่ได้เพราะมันไม่มีตัวชักนำอ่ะทีนี้เราก็ต้องเพิ่มสัดส่วนไนโตรเจนเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อให้ธาตุพวกนี้มันเดินทางไป ไปกับมันได้ด้วย เนาะ นอกจากกิจกรรมของจุลินทรีย์เราก็ต้องอาศัยไนโตรเจนด้วยอาศัยความชื้นด้วยนะครับเป็นส่วนหนึ่งของการชักนำ นะ ทีนี้ ถ้าเราเอาไปใส่ ถ้าผมเอาสูตรไนโตร ไนโตรเจนนำเนี่ยตาม ratio ที่ผมพูด ที่ผ่านมาเนี่ยครับก็คือสามต่อหนึ่งส่วนก็คือไนโตรเจน สามส่วนต่อโพแทสเซียมหนึ่งส่วนเนี่ย มันก็จะไปได้ โพแทสเซียมไอ้ส่วนที่เราเอาไปทิ้งไว้ที่ในรอบแรกเนี่ยครับก็คือสูตรอะไรสูตรยี่สิบแปดยี่สิบเนี่ยครับ หรือยี่สิบเอ็ด แปด เจ็ด ยี่สิบเอ็ดเนี่ยครับ ก็พวกสูตรเสมอหน้าเสมอหลังหรือพวกปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้าอะไรประมาณนี้ครับ มันก็สามารถที่จะดึงไปใช้ได้ เช่นกันครับดังนั้นนี่คือคือเหตุผลว่าทำไมถึงไม่ต้องเติมปุ๋ยฟอสเฟตเพิ่มหรือปุ๋ยโพแทสเพิ่ม นะครับทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งครับเพื่อนๆว่าสาระ เทคนิคแนวทางในการประยุกต์ในการแก้ไขปัญหาที่ตัวเราสร้างมันขึ้นมาแล้ว มันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้บ้างไม่มากก็น้อย